มาเป็นเล็บเลยปกติจะไม่เห็นเล็บไก่ขนาดนี้นะ อันนี้มาเป็นเล็บ ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัคร Creative and Prop 1ตำแหน่ง ขอคนที่มีความสร้างสรรค์ไอเดียกระชุดกระชากรักสายงานนี้จริง ๆ และตำแหน่งที่ 2 ตากล้อง ขอเป็นผู้หญิงสามารถกำกับมุมภาพได้ ใช้กล้อง DSLR เป็นอึดถึกทนลุยไปด้วยกันทุกที่ เงินเดือนสตาร์ท23,000ถึง30,000 ส่งเรซูเม่และ portfolio มาได้เลยที่ ajummajob@gmail.com แล้วมาเป็นทีมงานกับ Oppa Studio กันนะคะ เย้
Hello guys, I'm Bruno Jupiter.
I'm Rosa ฮาร์ดแกเลิกทำอย่างนี้กับฉันทั้งที
ก็คนเขาเรียกว่าบรูโน่จูปิเตอร์กันตอนเนี้ย
มูโน่จูปิเตอร์คือไกลจากดาวอังคารมากมาส
ใช่ มีคนบอกเป็นพลูโตด้วย วันนี้นะทุกคนเราจะมาทำการรีวิวอาหารแต่ไม่ใช่อาหารทั่วไปเพราะอาหารที่เราจะรีวิวแต่ละอันวันนี้เป็นอาหารต้องห้ามแต่ละประเทศซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดเราเผลอไปประเทศนั้นเรากินเข้าไปทันทีโดนจับ
แค่อาหารก็โดนจับได้เลยเหรอ
แปลกไหม ใช่บางประเทศมีอาหารที่แบบว่าแบนด้วยห้ามกินทำกินผิดกฎหมายถ้ากินโดนปะหอยถ้ากินโดนจับถ้ากินโดนปรับเงินถ้ากินโดนส่งออกนอกประเทศ
เฮ้ย ประเทศไทยไม่เห็นมีอะไรห้ามกินเลย
ก็จริงประเทศไทยกินทุกอย่างจนตอนนี้ทุกคนหันมากินใบไม้กันละ
ใจเย็นฝังใจอะไรขนาดนั้น
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
กะหรี่ปั๊บใช่ไหมกะหรี่ปั๊บไส้ไก่
เหมือนกะหรี่ปั๊บมากแต่อันนี้คืออาหารที่มีชื่อว่าซาโมซา ใช่ไหม
ใช่
หากใครก็ตามที่เผลอกินในประเทศโซมาเลียคุณจะโดนจัดการ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อันนี้รู้สึกว่ามีโทษผิดโดนลงโทษตามกฎหมายเลย
ลงโทษอะไรอ่ะ
ผิดกฎหมายทันทีเพราะเขาบอกว่าอาหารชนิดเนี้ยดันไปมีรูปร่างเหมือนกับสัญลักษณ์สักอย่างหนึ่งของศาสนาคริสต์ใช่ไหมเลยเป็นที่มาว่าอาหารอันเนี้ยจะโดนแบนในประเทศนี้
คือถ้าใครทำหรือใครกินก็ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้โดนลงโทษแล้วก็อาจจะอดเข้าประเทศด้วยอันนี้ก็ไม่รู้ต้องไปลองกินที่นู่น
แล้วถ้าเราทำอาหารนี้แต่เป็นรูปทรงอื่นอ่ะ
เออว่ะ
เราก็บทลงโทษก็คือ จำคุกค่ะ เข้าคุกเลยอ่ะทุกคนโหดมาก
แล้วก็โดนลงโทษทางศาสนาคือยังไง
ไม่รู้อ่ะ
โดนลุมเคี่ยนเหรอเอาน้ำมนต์กรอกปาก
เขาไม่รู้อ่ะทุกคนจริงเขาไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันทุกคนผมไม่เคย
ลงโทษทางศาสนาไม่เคยได้ยินเลย
เห็นมาก่อนว่าโดนศาสนาลงโทษยังไงใครรู้ก็ลองคอมเมนต์ดูหน่อยนะครับ
ซาโมซ่า
แปลกมากนะมีน้ำจิ้มไม่จิ้มอารมณ์แบบเหมือนน้ำจิ้มเกรวี่เลยที่ใส่ในสเต็กปะ
ใช่ มันดูหวานหวานอ่ะ
หวานจริงด้วย
กะหรี่ปั๊บแบบ
กะหรี่ปั๊บ
เวจเทเรียนอ่ะ
ไส้มันอะ
ทำไมเป็นงั้นทุกคน
ข้างในคือไม่มีเนื้อนะมีแต่มันอันนี้ผมชอบกะหรี่ปั๊บมากกว่ากะหรี่ปั๊บยังมีไส้ไก่ไส้เนื้ออะไรให้เรากินอันนี้คือแบบเป็นมันเลยอะมีแต่แป้งอะทุกคน
เวจเทเรียนหน่อย มัน
มันจะรสชาติเผ็ดนะ มันข้างในเขาเผ็ดมากเหมือนใส่พริกผสมมา
มีเครื่องเทศอยู่ข้างในนะคะคลุกกัน
ถึงว่าเขาทำน้ำจิ้มมาค่อนข้างหวานน้ำจิ้มเหมือนซอสเนี่ยน้ำจิ้มบ๊วย
แต่คนที่อยู่โซมาเลียจะไม่ได้กินอันนี้
ไม่ได้กินถ้าเกิดที่โซมาเลียกินกะหรี่ปั๊บไทยปะ
ไม่น่าได้เพราะเป็นสัญลักษณ์เหมือนศาสนาคิดว่า
เหมือนกันอีก
เพราะว่าเขาน่าจะซีเรียสเรื่องสามเหลี่ยมแต่ว่าอาหารที่ประเทศนั้นต้องไม่มีรูปสามเหลี่ยมแน่ๆเลยเขาเดานะห้ามทำสามเหลี่ยมเด็ดขาด
ใครที่ไปประเทศนั้นก็อย่าเผลอเอากะหรี่ไปล่ะ เดี๋ยวซวยตอนนี้ก็เรียบร้อยเราอดเข้าประเทศโซมาเลียเรียบร้อย
เพราะเรากินกะหรี่ไม่ใช่เพราะว่าเรากินซามโมซ่าไปแล้ว
โอเค อันต่อมาแฮมเบอร์เกอร์ห้ามกินในนิวซีแลนด์
ใครกินแฮมเบอร์เกอร์ในนิวซีแลนด์จะโดนลงโทษค่ะแล้วเบอร์เกอร์นั้นไม่ใช่เบอร์เกอร์ธรรมดาทั่วไปนะทุกคนจะต้องเป็นเบอร์เกอร์ที่เนื้อเป็น rare
จริงๆคนกินอ่ะไม่โดนแต่คนขายอ่ะโดนเหมือนเขาบอกว่ามีเชื้ออะไรสักอย่างอยู่ในเนื้อที่แบบว่าไม่สุกอ่ะ
ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจ rare คืออะไรก็คือเวลาเรากินเนื้อสเต็กอ่ะเขาจะบอกว่า medium rare rare หรือว่า
มันจะมีเรื่องความสุก
medium หรือ ว่าแบบ well done ใช่เราก็สามารถเลือกได้ค่ะแต่พอมาเป็นเนื้อเบอร์เกอร์ปุ๊บจะไม่สามารถทำได้แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเบอร์เกอร์มันไม่ใช่เนื้อก้อนเดียวทุกคนที่มาโปะเหมือนสเต็กแต่มันคือเนื้อที่มันแบบเอาหลายส่วนมาบดขยี้รวมกันแล้วก็มาปั้นเป็นแฮมเบอร์
well done มาบดใส่เครื่องปั่น ใช่เนี่ยแหละก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมไม่ควรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดร้านค้าไหนก็ตามที่ขายแฮมเบอร์เกอร์แบบ rare นะครับไม่สุกแบบ well done ที่นิวซีแลนด์นะครับจะโดนจับตามกฎหมายนะฮะคือโดนปรับ10 ล้านบาทนะฮะเป็นเงินไทย10 ล้านบาทโหดมาก
โหดมาก
ไม่พอถ้าเกิดคนกินไปปุ๊บไม่ว่าจะท้องเสียและไม่ท้องเสียฟ้องร้องได้ก็จะโดนอีกเด้งหนึ่ง
แล้วมาดูกันว่าเบอร์เกอร์ที่ทำเป็น rare เขาทำกันยังไงนะทุกคนเขาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันอันนี้เราสั่งร้านให้ทำพิเศษ
ทำพิเศษดำพิเศษ
อันนี้ไม่น่าใช่ rare แล้ว
แต่เนื้อเขาดูแลอยู่นะดูหูยังแดงเลย
เฮ้ยลองดูเนื้อ rare กัน
เนี่ยทุกคนมันยังแบบแดงอยู่เลยอะดูดิเหมือนดิบอยู่เลยอะ
เดี๋ยวเขาลองให้ดูนะว่าถ้าเป็น rare ที่แบบเขาต้องห้ามกันมันจะหน้าตายังไงทุกคนเดี๋ยวเอาซอสออกอันนี้มันกินไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นแบบมัน rare มา เราก็อย่ากินเลยเสี่ยง
ใช่ เนี่ยวะมันจะเป็นเนื้อแบบแดงเลย
มันจะแดงมากดูตรงขอบดิมันคือแบบแทบจะไม่สุกแล้วอะ
คือมันไม่ใช่เนื้อสดๆอะทุกคนมันเป็นเนื้อแบบอารมณ์แบบสังเคราะห์แปรรูปอะพวกแฮมเบอร์อะแต่ก็เป็นสเต็กอะเขาถึงจะกิน
จริง
rare ได้ไง
เมื่อกี้เขาไม่บอกทัดกินแล้วอะทุกคนเชื่อปะ
แต่ก็ยังโชคดีที่เราไม่ได้กินเพราะฉะนั้นเรายังสามารถเข้าประเทศนิวซีแลนด์ได้อยู่ หรือว่าไม่ได้เพราะเราซื้อมาแล้ว อันนี้แปลกมาก M&M ที่พวกเราทุกคนคุ้นเคยและกินมาตั้งแต่เด็ก
แต่จะโดนแบนถ้าเราไปอยู่ในประเทศ
สวิตเซอร์แลนด์
ผิดแล้วพี่ สวีเดนค่ะ
มันมีเหตุผลหนึ่งไว้ทุกคนคือไม่ใช่ว่าของมันกินไม่ได้หรือมีสารปนเปื้อนเลยนะแต่กรณีเนี้ยแปลกมากครับคุณผู้ชม เหมือนนักผู้สื่อข่าวไม่รู้ตอนนี้ คือมันดันไปคล้ายกับช็อกโกแลตอีกแบรนด์หนึ่งของสวีเดน
ใช่เป็นแบรนด์ดังของที่สวีเดนเลยแล้วทีนี้พอ M&M เข้าไปด้วยโลโก้นี้ก็เลยโดนแบนเลยทุกคนไม่สามารถขายได้
อันนี้คือแบรนด์ที่เป็นคู่กรณีเขา มาลาบูนะครับผมก็คือจริงๆแล้วอ่ะเห็นว่าตัว M อ่ะมันเป็น M เล็กเหมือนกันเลย M and M เนี่ยเลยไม่สามารถเข้าไปขายในประเทศนั้นได้คือเป็นเรื่องของทางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Symbol ป่ะสัญลักษณ์
ทรัพย์สินทางปัญญาสิทธิบัตรอะไรอย่างนี้นะมันเลยขายไม่ได้แต่เขาก็ออกมาแก้เกมได้ดีครับผมเขาเปลี่ยนจากโลโก้ของตัวเองที่เป็นตัว M เล็กใช่ไหมเป็น M ใหญ่
ใช่
เพื่อไปขาย
M ใหญ่ถ้าอยู่ที่สวีเดนนะทุกคน
ใช่เพื่อจะขายในสวีเดนได้เลยเป็น M ใหญ่แต่แน่นอนนะครับถ้าเกิดฝั่งเอเชียที่เราคุ้นเคยที่ไทยอ่ะเขาจะเป็น M เล็กปกติใช่ไหม
แต่ถ้ามาริโบ
มาลาบู
อ๋อโอเคแต่ถ้ามาลาบูมาไทยเมื่อไหร่ก็ต้องโดนเปลี่ยนเหมือนกันค่ะ
ถ้ามาลาบูมาไทยจะกลายเป็น M ใหญ่แทนเหมือนสลับกันอ่ะประเทศสวีเดนเขาจะ M เล็กไอ้นี่ M ใหญ่แต่ประเทศไทยไอ้นี่ M เล็กไอ้นี่ M ใหญ่ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มาดูว่ารสชาติมันเหมือนกันหรือเปล่านะทุกคนระหว่างสองแบรนด์นี้ทำไมเขาถึงต้องแบบว่าเครียดกับการใช้ M เล็ก M ใหญ่เพราะว่าแบรนด์ทั่วโลกอ่ะทุกคนมันก็ต้องมี M เล็ก M ใหญ่สลับกันไปหมดทำไมสองอันนี้ถึง
ใช่
fix กันขนาดนี้นะ
แต่แล้วประเด็นคืออันนี้แบบรูปร่างไม่ได้เหมือนนะเป็นช็อกโกแลตถั่วเหมือนกันเฉยๆเนี่ยเห็นปะรูปร่างไม่ได้เหมือนกันเลยนะทุกคน
จริง ตอนแรกนึกว่ารูปร่างมันเหมือนกันเนี่ย
รสชาติช็อกโกแลตข้างในเหมือนกันเลยค่อนข้างเหมือนกันมากเลยแต่ไอ้ M&M อ่ะจะมีน้ำตาลเคลือบอีกชั้นอันนี้ไม่มี แต่รสชาติมันเหมือนมากมากแต่ชอบอันนี้นะแต่ว่าอันนี้อร่อยอร่อยจริง
ถั่วแบบใหญ่มากเลยทุกคน
ใช่ให้ถั่วแน่นมาก
เนี่ยคือถั่วที่เขาให้มาเยอะมากนะ มา M&M อ่ะก็คือข้างในเป็นถั่วแน่นอนอยู่แล้วเว้ยซึ่งรสชาติมันคล้ายกันมากนั่นอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลหรือเปล่าที่ทำให้เขาแบบว่า M เล็ก M ใหญ่เดี๋ยวงงรสชาติอร่อยเหมือนกันเลยอ่ะ
เพราะประเด็นคือแพ็กเกจเป็นสีเดียวกันนะเหลือง เหลืองเหมือนกัน แล้วเป็นตัว M เหมือนกันคือถ้าเกิด M N M N เนี่ยเอาไอ้พวกน้ำตาลกรอบข้างนอกออกอ่ะคือเหมือนกันเป๊ะเลย อันต่อมา Haggis USA เมนูนี้นะครับโดนแบน
แบนที่ประเทศอเมริกา
เรื่อง
ห้ามขายเด็ดขาดเห็นหน้าตาอย่างนี้ทุกคนคิดว่าเป็นหมูยอหรือหมูแบบหมูชิ้นหมูสับ
หมูสับเขาเรียกว่าหมูสับเนาะ
แต่จริงๆแล้วเมนูแฮกิสเนี่ยทำมาจากปอดและกระเพาะของสัตว์ซึ่งทางอเมริกานะคะเขากังวลมากเกี่ยวกับอาจจะมีการปนเปื้อน
Concern ใช่ไหม ใช่คือเขาห่วงเรื่องการกินเครื่องในมากๆเพราะมันมีเชื้อโรคง่ายเนาะสำหรับเขาเขาคิดอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นคนไทยนี่คือจุเลย
มาทางปอด กินหมดแซ่บ
จุเลยแบบจุหมับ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 
เอาเลยพี่ กินปอดซะ มันแย่มากเลยเหรอ เฮ้ยทาชิถึงกับคายอะปกติทัดกินได้ทุกอย่าง
เอ๊ะขาวมาก
แล้วยิ่งเรารู้ว่ามันแบบอันตรายเราก็เลยไม่กล้ากินเข้าไปใหญ่เลยอะทุกคนก็เรารู้ว่าอันตรายเราจะไปลองทำไม
เดี๋ยวลองก่อน ลองก่อน
แต่ประเทศอื่นเขาไม่ได้แบนประเทศไทยก็ไม่ได้แบน
ก็กินได้นี่
กินเหมือนไอ้นี่เลยอะเวลาไหว้เจ้าอะ
ใช่ เหมือนมาก
กินตับตับ ไม่เหม็นคาวอ่ะ
มันเหม็นแบบเครื่องในแบบคืออาจจะเพราะว่ามันไม่ได้มีการปรุงรสที่มันจัดอะทุกคนมันเลยไม่มีการกลบกลิ่นหรือรสชาติเลยเว้ยกัดเข้าไปปุ๊บรู้สึกถึงความแบบพวกลำไส้กระเพาะหมดเลยอะมันแบบมันเหม็นอย่างนั้นเลยเหมือนเรากินต้มจืดแต่แบบไม่ใส่น้ำซุปอะ
ใช่ เหมือนกินพวกต้มไหมเนี่ยต้มเลือดหมูแต่ว่าไม่ได้ใส่พริกไม่ได้ใส่น้ำซุป
ต้มเลือดหมูอะ ไม่ใส่น้ำซุปแบบกินเพียวๆแบบลวกแล้วกินเลยอะมันก็เลยแบบจะอื๋ยๆหน่อย
กินแบบเพียวๆ แต่จริงถ้าไม่รู้ก่อนว่ามันอันตรายอ่ะในประเทศอเมริกาจะกล้ากินกว่านี้เยอะเลยทุกคน
ก็ นั่นน่ะนี่ไงรู้อะไรก็ไม่เสียดายเท่ารู้งี้ เมนูหูฉลาม
เมนูนี้นะคะทุกคนจะโดนแบนถ้าเรากินและขายในประเทศแคนาดา
ที่แคนาดาประกาศมาเรียบร้อยห้ามขายและห้ามเสพเด็ดขาด
ทุกคนรู้ป่าวว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ดูแบบเฉลิมฉลองในวันแบบสำคัญของครอบครัวที่ประเทศจีนแล้วก็ประเทศไทยก็มีนะทุกคนก็คือแบบถ้ามีเลี้ยงฉลองก็จะหูฉลามหูฉลามจะเป็นอาหารหรูมากในภัตตาคารอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันแลกมาด้วยการทารุณกรรมสัตว์เขามองว่าอย่างนั้นนะประเทศแคนาดาเพราะว่าฉลามนะคะหลายตัวถูกนำมาตัดหูที่ทุกคนได้ยินอ่ะมันก็คือครีบนะทุกคนครีบของฉลามที่อยู่ข้างบนสามเหลี่ยมที่แบบเวลาว่ายน้ำแล้วมันโผล่ขึ้นมาแค่ส่วนนั้นเลยทุกคนนั่นแหละคือหูฉลามพอเขาตัดทิ้งแล้วก็ปล่อยน้องลงทะเลเหมือนเดิมนะเพราะว่าตรงอื่นเขาไม่กินกันเนื้อมันอาจจะไม่อร่อยหรือยังไงก็ไม่รู้แต่เขากินแค่หูมันก็คือครีบตรงนี้ของมันอ่ะพอกินปุ๊บปล่อยปุ๊บก็เลยตายเลยทุกคนฉลามก็ตายเพราะว่าฉลามไม่มีครีบก็จะว่ายน้ำไม่ได้แล้ว
ใช่ เราก็จะทำให้ระบบนิเวศเสีย
ที่แคนาดาก็เลยแบนเลย
แต่ที่ประเทศไทยกับจีนกินอาจจะเพราะว่าเขามีฟาร์มเลี้ยงฉลาม
อ้าวเหรอ
ส่วนใหญ่พวกนี้น่าจะเลี้ยงไว้ทำอาหารเลย
น้องเนื้อไม่เคยเห็นใครกินเนื้อฉลามเลย
นั่นน่ะดิเรากินได้ไหม
ซื้อมาแล้ว หูฉลามเขาไม่ค่อยได้กินเหมือนกันทุกคนน้อยมากครั้งเดียวเองมั้ง
อร่อยยังไง มา เหมือนกินเอ็น อร่อยแหละนะอย่างเงี้ย แต่มันก็อร่อยจริงแหละทุกคน
อร่อยจริงอ่ะแล้วเขาทำน้ำซุปมาดีแต่ว่าเนื้อของหูฉลามจะเหมือนเอ็นกรึบๆนิดนึงแบบครีบๆอารมณ์แบบเห็นบางอย่างอ่ะก็กรึบๆแพงอ่ะซื้อมาแล้วอ่ะทุกคนต้องกินให้หมด
จริงๆไม่ได้อยากกินนะทุกคนผมซื้อมาเพื่อรีวิวให้ทุกคนดูเลยอร่อยยังไงมันเลยจำเป็นต้องกินนะครับ
แท็กซี่ไม่น่าอยู่แคนาดาได้แบน
ไม่มีใครยอมใครครับนาทีนี้
ไม่เราแทบไม่เคยกินเลย
ไม่ค่อยได้กิน
แพง
ใช่เปลืองตังค์อร่อยยังไง
กระเพาะปลาไปก่อนคล้ายกัน
แต่จริงคล้ายกระเพาะปลามากเลย
นี่
มันเปลี่ยนแค่วัตถุดิบเส้นๆใหญ่ๆเป็นเอ็นอ่ะ นี่แหละคือหูฉลามผมก็ไม่เข้าใจว่าคนเขากินไปทำไมมันอร่อยตรงไหนวะ
แล้วเขาไปเจอได้ไงว่าตรงนี้มันอร่อย
อร่อยยังไงล็อกไว้แล้ว
ไม่ให้หมดแล้วมันหมดแล้ว
เดี๋ยวมากินต่อ เดี๋ยวมากินต่อ
ไม่ใช่
เอาเก็บไว้ข้างๆ
เครียดอะ
ฟัวกรา
แม่ครัวบ้านเราหั่นฟัวกราเป็นแบบตับหมู
หั่นออกมาแล้วแบบดูหมดราคา
ทุกคนฟัวกราแพงมากเมื่อก่อนเราเป็นนักล่าฟัวกรามากตอนที่เราอยู่
ใช่ มหาลัย
มหาลัยเราแบบ
ช่วงนั้นแบบฟัวกรามันกำลังฮิตเลย
เราก็เลยตะเวนกินฟัวกราที่เป็นบุฟเฟ่ทุกที่เลยทุกคนโรงแรมไหนเราก็จะกินก็เลยพอรู้ว่าฟัวกรามันต้องแบบยังไงมันถึงจะอร่อยนะ แฉะๆหน่อยแต่ตอนนั้นยังไม่รู้นะคะว่าวิธีการทำของมันทำยังไง
ใช่คือตอนนั้นอ่ะฟัวกราเพิ่งเข้ามาแบบมีบทบาทในการทำอาหารของประเทศไทยแบบแรกๆเลยเพิ่งเริ่มบางคนก็แบบงงฟัวกราคืออะไรไม่รู้เลยว่าเป็นตับห่านช่วงนั้น
มันโดนแบนที่ประเทศอะไร
อิสราเอลค่ะ
โดนแบนที่ประเทศอิสราเอล
เพราะว่าการที่ทำตับห่านทุกคนน่าจะเคยเห็นคลิปบ้างแล้วเขาจะจับห่านเนี่ย
ล็อกคอไว้อย่างงี้เครื่องจักรล็อกไว้
บางที่ก็ล็อกคอ บางที่ก็แบบว่าเอาหลุมขุดหลุมแล้วเอาตัวมันไปฝังไว้ให้โผล่มาแค่หัว
ใช่
แล้วเขาจะมีเครื่องกรองทุกคนไปกรอกทางปากมันอาหารอ่ะมันไม่ได้เคี้ยวนะคือกรอกจนแบบ
มันไม่ได้กลืนเลยเกาะเข้าคอเกาะเข้าคอเรื่อยๆ
จนตัวมันบวมอ่ะทุกคนเพื่อให้ตับของมันอ่ะใหญ่พอที่จะไปขาย
เพื่อไขมันจะได้อยู่ที่ตับเยอะๆแล้วตับก็จะใหญ่
ใช่ ใช่แล้วก็ตัก
โคตรทรมานไม่ต่างจากตายทั้งเป็นเลยอะ
ซึ่งจริงผมมาเลิกกินฟัวกราไปสักพักแล้วล่ะ
เลิกกินไปนานมากแล้ว
ตั้งแต่เห็นคลิปนั้นนะ
กินไม่ลง
ใช่วันนี้ก็กินไม่ลงเหมือนกันครับเพราะมันตัดมาเป็นเหมือนตับหมูเลย
ซื้อมาแล้ว ต้องกินเสียดาย
ใช่เราต้องกินให้คนดูรู้ว่าเป็นยังไง
ตับห่านบางคนชอบจริงๆนะทุกคนเพราะว่าเนื้อสัมผัสมันจะค่อนข้างมันๆเว้ย
มันจะจุดซี่
ใช่มันจะแบบฉ่ำอ่ะ
เหมือน คล้ายๆกินเนื้อ A5 ที่กัดปุ๊บน้ำมันระเบิดอันนี้ก็เหมือนกันคือกัดปุ๊บมันจะเป็นน้ำครีมมี่ครีมมี่ข้างใน
มันจะมีความแบบนัวนัว
ใช่
รสชาติกลิ่นอย่างเงี้ยใช่เลยฟัวกราเลย
มันมีความหอมที่กลิ่นมันจะแบบแปลกมากไม่เหมือนเครื่องในสัตว์ทั่วไป
ใช่มันจะหวานหวานอ่ะ
มันกินแบบหอมหวานแล้วมีความกลิ่นแบบไม่ไหม้กริลๆที่แบบย่างมา
แล้วเนื้อข้างในมันจะแบบนิ่มๆใช่ฟัวกรานี่คือแบบที่สุด ทัดชอบทุกคนทัดมันชอบหมดอ่ะหูฉลามฟัวกรา มันแพงมากเพราะว่ามันแบบต้องขุนห่านอะ
กด
นานอะ
มันใช้คอร์สเยอะ
อาหารที่เสียไปอะไรเงี้ยถ้าแกกินฟัวกราบ่อยๆอะชาติหนึ่งแกจะเกิดเป็นห่านแล้วโดนล็อกคอแล้วโดนยัดอาหารเข้าไปอย่างงี้ปะ
ในการป้อนอาหาร ประเทศสุดท้าย
ทีนไก
เป็นทีนที่น่ากลัว่มากเลยคือเล็บมันยังอยู่เลยอะ
อุ้ย มาเป็นเล็บเลยปกติจะไม่เห็นเล็บไก่ขนาดนี้นะอันนี้มาเป็นเล็บ ของห้ามต้องห้ามนี้นะทุกคนก็เป็นของโปรดทัชชี่อีกหนึ่งอันเหมือนกันไม่รู้ทำไมทัชชี่ชอบกินของต้องห้าม
ไม่ได้โปรดตลอด
อะไรที่คนห้ามทัชชี่จะอยากกิน
ของโปรดแค่บางร้านหลังๆไม่ค่อยได้กินละมีแค่ร้านเดียวที่ผมรู้สึกกินแล้วแบบติดใจที่สุดในชีวิตคือที่ลอนดอนครับ Royal China ร้านเรากินอาหารจีนบ่อยมากแต่แพงมากร้านนี้
อันนี้ออกแนวไม่ใช่จีนนะเนี่ยไม่รู้ตุ๋นพะโล้อ่ะพี่
ตีนไก่นี่นะกินตอนร้อนๆนะคนถ้าเกิดไม่ร้อนจะเป็นอย่างเงี้ยดูดิมันจะเป็นแบบเหมือนก้อนเนี่ย
อ๋อ
เห็นปะ
นี่ไงใสๆ
มันจะเป็นแบบ
วุ้นเหรอ
เป็นพวกคราบเจลาตินที่มันออกมาจากเอ็นไก่
ตีนไก่นะคะทุกคนถูกแบนที่ประเทศอินโดนีเซีย
ในคลิปก่อนที่เพื่อนฉันที่อินโดส่งตีนไก่มาให้กิน
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะทุกคนตีนไก่ที่อินโดนีเซียนะคะถ้าเป็นของนำเข้าจะถูกแบนไม่ให้นำเข้าเด็ดขาดไม่รับจากประเทศอื่นเลยตีนไก่เพราะว่าเคยตรวจพบสารตกค้างนะคะอยู่ในตีน แต่ว่าถ้าเป็นทีนไก่นะคะที่อยู่ในประเทศที่เขาเลี้ยงกันเองเป็นไก่บ้านไก่อินโดนีเซียที่แบบเกิดจากอินโดนีเซียเอกออกมาที่อินโดนีเซียอันนั้นคือกินได้เลยก็เลยทำให้ทัดได้กินตีนไก่ในวันนั้น
อินโด อันที่กินได้ อ๋อ
เพราะว่าที่อินโดนีเซียก็ฮิตกินตีนไก่เหมือนกัน
ใช่เพราะมีขนมตีนไก่เยอะนะอินโด
อันนี้มันเหมือนชูนิ้วกลางให้แกไหมฉันมองมาหลายครั้งแหละแล้วฉันก็รู้สึกว่ามันเหมือนชูนิ้วกลาง
เออว่ะ
หรือว่าฉัน
ไม่กล้ากินว่ะ
อย่าคุณนะชอบนะ
ไม่ถ้าเกิดเป็นแบบของถ้าเป็นแนวของจีนที่แบบเป็นแดงๆอ่ะมันน่ากินแต่นี่มันดูแบบมันดูต้มยังไม่สุกเนี่ยมันมีเล็บอีกต่างหากเนี่ยมันดูมีเล็บตลอดเวลาเลยทุกคน
มันดูจิกอะไรมาบ้างไม่รู้อะเหยียบขี้ตัวเองมาบ้างแน่ๆเลย
แต่ฉันเคยกินละเพราะว่าผมจะรีวิวรสชาติที่ผมเคยกินให้ฟัง
เอาตัวอ้วนๆดิพี่กินตัวอ้วนๆ
โอ้ อ้วนๆเปิดขึ้นมาเปื่อยมาเชื่อตีนไก่อันนี้แก่แน่ๆเลยดูทรงแล้ว ไม่มันไม่เหมือนกันมันไม่ของจีนอันนี้มันแบบเหมือนไก่พะโล้มันดูหนังมันยังเปื่อยเลย
ก็คือคนที่ไม่เคยกินตีนไก่นะจะรู้สึกว่ามันน่ากลัวใช่ปะแต่จริงๆแล้วตอนกินเข้าไปมันจะเป็นเนื้อนุ่มๆเว้ยเหมือนหนังต้ม
เออเหมือนหนังจริงมันต้องต้ม
หนังย่นๆเหมือนเจลาตินอะ
ใช่มันต้องตุ๋นไว้นานมากคนเพื่อให้แบบมันต้องอ่อนจริงๆอ่ะมันต้องเปื่อยมากๆไว้ตอนกินแล้วมันจะแบบลื่นแบบหลุดมาเลยแต่กระดูกส่วนข้างในก็จะมี
ดึงๆ แล้วเราก็ค่อยถุยกระดูกอ่อน
ใช่ข้างในจะมีเอ็นแบบเล็กๆเอ็นแบบนุ่มๆอ่ะหน่อยๆหนึ่งเราก็ต้องถุยว่าเป็นข้อที่เราเห็นเขาถุยกันมันแบบ แต่นี่ผมว่าผมไม่ชอบกินสไตล์นี้ผมกินไม่ได้ว่ะอันนี้ทีมงานเราชอบอยากให้ทีมงานกินให้หมด
ของดี เฮียเก็บไว้นะครับ
โอเคทุกคนก็นี่คืออาหารต้องห้ามครับสรุปแล้วตอนนี้เราไม่สามารถเข้าประเทศได้ทั้งหมด9ประเทศนะครับทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าเกิดไม่เห็นเราทำคลิปไปเที่ยวต่างประเทศ9ประเทศนี้นะครับเรา
ปังไม่มีตังค์ไป
อ๋อ
ก็อ้างไปอะไร
โอเคทุกคนหวังว่าจะสนุกกันขอบคุณที่รับชม
ทำไมวันนี้ภาษามันดูทางการจังเลย สังเกตปะ
เตรียมตัวเป็นสสหรือเปล่าคะ
ไม่
โอ้
ภาษาดัชชี่ไม่ใช่อ่ะนี่ใครสิงทัศน์
เลือกผม บรูโน่จูปิเตอร์
ไม่เอา
กับใครคะ
อ้าวโรซ่า
ไหนบอกไม่เอาจะเป็นโรซ่าแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อร่อยยังไง
อาจุมา
มี เชค มีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก โอปป้า and อาจุมม่ามีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้